สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นผักชีที่แนนเอาไว้บ้านนะคะ แนนเอามาจากที่สวนนะคะ แล้วก็เอามาตั้งไว้สำหรับเก็บกินแบบง่ายๆในตัวบ้านนะคะ ทุกคนดูนะคะ นี่คือขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็นี่คือผักชีนะคะ เวลาเก็บก็คือถอนน้องขึ้นมากินเลยนะ เพราะว่าแนนปลูกได้แบบหนาแน่นมากๆเลยนะทุกคนที่สำคัญเลย ปลูกผักชีแบบนี้แนนจะตั้งใน กระบะนะคะ หรือว่าหา ตะกร้าก็ได้หรือจะเอาเป็นตัว กระมังก็ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปด้านล่าง ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ทุกคน เพราะว่าเวลาเติมน้ำเราจะเติมแค่นิดเดียวนะ สูงขึ้นมาประมาณ1เซนนะคะ เขาจะดูดน้ำขึ้นไปค่ะ จะทำให้ผักชีของเราไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ เพราะว่าความชื้นจะอยู่ด้านล่างเดี๋ยวรากของเขาจะลงไปกินน้ำเองนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นการปลูกผักชีลงดินนะคะ นี่ที่เห็นเลยว่าปลูกแนนปลูกลงดินค่ะ แต่ด้านล่างเติมน้ำแบบนี้นะคะ